สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในแพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตที่ใหญ่ และมีชื่อเสียงที่สุดในโลก นั่นก็คือ Coinbase ค่ะ หลายคนที่เพิ่งเริ่มต้นในวงการคริปโตอาจจะสงสัยว่า Coinbase คืออะไร ปลอดภัยไหม ใช้งานยากหรือเปล่า วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันค่ะ Coinbase เป็นกระดานซื้อขายคริปโตจากประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง และปัจจุบันก็จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบมาก ๆ เพราะแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใส และความน่าเชื่อถือค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้น Coinbase ถือว่าใช้งานง่ายมากเลยค่ะ แอปมีดีไซน์ที่ดูสะอาดใช้ง่าย มีเมนูเป็นขั้นตอนไม่ซับซ้อน และยังมีฟีเจอร์ Learn and Earn ที่ให้เราเรียนรู้เรื่องคริปโต พร้อมกับรับรางวัลเป็นเหรียญคริปโตฟรีๆ อีกด้วยค่ะ เหมาะกับมือใหม่สุดๆ ในด้านความปลอดภัย Coinbase ถือว่าให้ความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบการเก็บเหรียญไว้ใน Cold Storage เกือบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์รวมถึงมีการยืนยันตัวตนแบบ สอง เอฟ เอ และการประกันภัยครอบคลุมหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ Coinbase ยังมี Coinbase Pro สำหรับคนที่ต้องการเครื่องมือการเทรดขั้นสูง เช่นกราฟ วิเคราะห์เชิงลึก และค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่า ถ้าใครเริ่มจากมือใหม่แล้วอยากพัฒนาตัวเอง ก็สามารถอัปเกรดมาใช้ได้เลยค่ะ ข้อดีอีกอย่างคือ Coinbase เปิดให้เราเข้าถึงเหรียญคริปโตหลากหลาย ทั้ง Bitcoin Ethereum Solana และอีกหลายร้อยโทเค็นค่ะ แถมยังสามารถเชื่อมต่อกับกระเป๋าเงินดิจิตอลอย่าง Coinbase Wallet เพื่อเก็บเหรียญหรือ เอ็น เอฟ ที ของเราได้อย่างปลอดภัยอีกด้วยค่ะ สรุปแล้ว Coinbase เป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะสำหรับผู้หญิง หรือใครก็ตามที่อยากเริ่มต้นในโลกคริปโตค่ะ ทั้งใช้งานง่าย ปลอดภัย และมีความน่าเชื่อถือสูงมาก ถ้าเพื่อนๆ คนไหนกำลังมองหาแอปซื้อขายเหรียญที่ไว้ใจได้ Coinbase ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ